ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราก็จะนำไข่ไก่เนี่ยตอกลงไปค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นนะคะใส่เกลือลงไปในไข่ไก่ที่ตีไว้เรียบร้อย ตามด้วยน้ำตาลนิดหน่อยนะคะ ตามสูตรที่ให้ไว้ จากนั้นนะคะตีให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ แล้วนำน้ำปูนใสนะคะ เทลงไป แล้วก็คนให้เข้ากันเหมือนเดิมค่ะ ส่วนแป้งที่ใช้นะคะ ก็จะใช้เป็นแป้งยี่ห้อนี้นะคะ ลองไปซื้อตามกันนะคะ ส่วนขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะใช้แป้งอเนกประสงค์นะคะ แล้วก็ตะแกรงร่อนค่ะ จากนั้นนะคะนำแป้งเทใส่ตะแกรงร่อน แล้วก็ตีส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเนี่ยก็ทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมง หรือถ้ามีเวลาก็ทิ้งไว้หนึ่งวันเลยค่ะ ค่ะ เราจะคั่วไส้กรอกก่อนนะคะ โดยเราจะเอาน้ำมันใส่ในกระทะนิดนึง แล้วก็ผัดให้ไส้กรอกเนี่ย
อันนี้เอาไส้กรอกมาคั่ว
สุกค่ะ เพื่อที่เราจะเอาไปทำเป็นไส้โตเกียวนะคะ
คั่วไม่ต้องไม่ต้องอะไรมาก ไม่ต้องกรอบมากคั่วให้มันพอ
อันนี้ก็คือไส้กรอกยาวแหละค่ะ แต่ว่าเราเนี่ยเอามาตัดครึ่งเป็นสองส่วนค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะว่าไส้กรอกของเราเนี่ยเริ่มมีเกรียมๆขึ้นมาแล้ว ที่เราต้องให้เกรียมๆเนี่ยเพื่อมันจะได้แบบหอมนะคะ อร่อย จากนั้นนะคะเราก็จะตักไส้กรอกนะคะ ใส่ถ้วยค่ะ เพื่อเตรียมเป็นวัตถุดิบในการทำโตเกียวง่ายๆของเราต่อไปค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะนำหมูนะคะมาผัดค่ะ เพื่อทำให้หมูสุกเป็นไส้โตเกียวนะคะ หรือเขาเรียกว่าการรวนหมูนั่นเองค่ะ โดยหมูของเรานะคะ ก็จะเป็นหมูสับทั่วไปนี่แหละค่ะ แล้วเราก็จะมีการหั่นไส้กรอกเล็กๆนะคะ เป็นชิ้นเพื่อมาใส่ไว้ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะก็เป็นซอสแม็กกี้ปรุงรสเลยค่ะ ซึ่งถ้าเราก็ดูจำนวนหมูนะคะ ถ้าหมูน้อยเนี่ยเราก็ใส่ให้น้อย เพราะว่ามันจะไม่เค็มมากนะคะ หลังจากเราใส่ซอสแม็กกี้ลงไปแล้วนะคะ เราก็จะผัดจนกว่าหมูจะสุกค่ะ จากนั้นนะคะเราจะเห็นว่าหมูเนี่ยเริ่มเป็นสีขาวแล้วนะคะ ก็คือเขาใกล้สุกแล้วนั่นเอง
อย่าเพิ่งถ่ายนะ
พอเขาใกล้สุกนะคะ
เดี๋ยวถ่าย
ก็คือเราจะรวนเขาให้แห้งนะคะ
จับไม่ได้ยัง บีมสับให้แล้วค่ะ
พอเขาสุกแล้วเราก็จะตักใส่ถ้วยเพื่อเตรียมเป็นวัตถุดิบต่อไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาดูวิธีการเหยาะแป้งไปที่กระทะเลยค่ะ โดยแป้งที่เราพักไว้นะคะ หนึ่งชั่วโมงในตู้เย็นแล้วเนี่ย มันก็จะพร้อมสำหรับการทำเป็นแป้งโตเกียวแล้วค่ะ วิธีเทก็คือเทลงไปนะคะ โดยใช้ช้อนตัก แล้วก็ใช้ช้อนนะคะ หมุนเป็นวงกลมให้เป็นแผ่นกลมๆค่ะ อย่าให้มีรอยขาดนะคะ ไม่งั้นจะไม่อร่อยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำแป้งนะคะใส่ถุงเล็กๆค่ะ แล้วตัดปลายถุงเพื่อใช้เป็นที่บีบนะคะ โดยอันนี้เราจะบีบเป็นลายเส้นยังไงก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลย หลังจากที่เราบีบเสร็จแล้วนะคะ วัตถุดิบต่อไปของเราก็คือเอาน้องไข่ค่ะ ซึ่งไข่ในที่นี้นะคะ ก็คือไข่ไก่ของเรานี่เองค่ะ เราจะตีให้เขาเหมือนประมาณไข่เจียวนะคะ แล้วก็เอาไข่เนี่ยทาลงไปบนแป้งค่ะ เมื่อทาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำไส้กรอกนะคะ มาใส่ในโตเกียวของเราค่ะ โดยเราจะใส่แค่อันละหนึ่งอันเท่านั้นนะคะ เมื่อวางไส้กรอกลงไปเสร็จแล้ว เราก็จะตักหมูโรยลงไปนะคะ โดยหมูเนี่ยเราก็จะใส่ต้นหอมลงไปด้วยค่ะ เพื่อความน่ากินนะคะ จากนั้น จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ซอสแม็กกี้ลงไปค่ะ ตามด้วยพริกไทยค่ะ และซอสพริกนะคะ ถ้าใครไม่ชอบกินซอสพริกก็ใส่ซอสมะเขือเทศได้ค่ะ แต่ของเรานะคะ เราจะใส่ทั้งสองซอสเลยค่ะ คือซอสพริกและซอสมะเขือเทศ เพราะมันลงตัวมากๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะ โตเกียวของเรา ต่อมาเรามาทำอันที่สามกันดีกว่าค่ะ เห็นไหมคะก็เสร็จแล้วนะคะ วันนี้ก็ทำโตเกียวหมดสี่ชิ้นนั่นเองค่ะ สุดท้ายนะคะ วิธีทำโตเกียวแบบง่ายๆแล้วไม่จำเป็นต้องมีเตาโตเกียว เราก็สามารถทำโตเกียวได้นะคะ เพียงแค่มีวัตถุดิบให้พร้อม ถ้าเราอยากจะทำอะไรก็ทำเลยค่ะ เห็นไหมคะ ได้มีโตเกียวกินเองแบบจุใจ ถ้าใครอยากจะทำโตเกียวแผ่นยักษ์ก็ลองทำดูนะคะ อร่อยค่ะ ชิมแล้ว ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ช่อง Beam and Bam Channel ไว้ด้วยนะคะ